มาครับพี่น้องวันนี้ตำถั่วครับพี่น้องตำถั่วปิ้งปลาดุกครับพี่น้องโตลมหนาวน้ำกันเด้อพี่น้องครับ จะแซ่บพี่น้องเลี้ยงครับ
เจ้า เลี้ยงก็ เจ้าก็ยิ้ม
อื้อหือ
ถึงปลาถึงเม็ดเกียเข้าไปเบิ้ง
อื้อหือสวยเลยเห็นบ่
มาพูดได้นิ่งจิน
มาครับพี่น้องตำถั่วครับตำถั่วปิ้งปลาแซ่บๆครับพี่น้องโตลมหนาวน้ำกันเด้อครับพี่น้อง อื้อหือถือกินบักพริกประกอบครับพี่น้องตำถั่วปิ้งปลา
ปลาเมียงจ้ะ
ปิ้งปลาครับปิ้งปลาพี่น้อง
ปิ้งปลาขึ้นมาให้พี่น้องเขาเบิ่งกัน
บวกลงไป สวยๆงามครับ
ปิ้งปลาซื้อ
ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก น่ะ
อยากกินปลาดุกจ้ะ
สี่แซ่บกันดอกว่าเป็นว่าพี่น้องเลย สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่กันหอดสู้กุศกลครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องวันนี้ตำถั่วครับพี่น้องตำถั่วปิ้งปลาดุกครับพี่น้องโตลมหนาวน้ำกันเด้อพี่น้องครับถ้าสิกินบางได้พี่น้องว่าสิลงในโอ่งก็มีน้ำครับ
เราต้องดูดน้ำออกก่อนบ่
เออไปจังดูดน้ำมันนะกินเขากัน <laughs> ง่ายก็น้ำโอ่งพี่น้อง ลงไปโอ่งมาสิ
นั่นจะว่ามันมีน้ำเนาะ
มาครับแซ่บๆกันครับวันนี้ตำถั่วปิ้งปลาดุกครับตัวแงมงามครับพี่น้องวันนี้บื้อ จะแซ่บพี่น้องเลี้ยงครับ
เจ้า เลี้ยงก็ เจ้าก็ยิ้ม
อ่าจักบอกดูน้ำเนาะ มาครับตำถั่วตำถั่วพร้อมแคบหมูครับ แคบหมูตำถั่วแซ่บๆคุยเลยพี่น้อง อื้อหือ
โอ้
ถั่วกรอบดีครับ ปิ้งปลาครับแฮม
ถึงปลาถึงเม็ดเกียเข้าไปเบิ้ง
สวนเลยเห็นบ่
มันหยัง มาพูดได้นิ่งจิน มาเด้อพี่น้อง
อื้อหือ
ถึงปลาดุก ซื้อมาจากว่ามันปลาดุกวัยรุ่นนะ ของปูรุ่นตัวทำเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวใหญ่ก็เหนียว
ปิ้งแฮมๆแล้วกินกับตำบักถั่ว
ปิ้งปลาตำถั่วเข้ากันค่ะพี่น้อง
งาม
อืม อื เขาเขาก็ต้องปิดไว้พร้อม สมชื่อว่าเขาไหม้เนาะพี่น้อง มาสองชั่วโมง แต่ยังอ่อนอ้วนรั่วอยู่ บัดโดดไปแล้วบัดแข็งเนาะ เป็นไงบ่ แต่ยังเห็นหน้าตีหัวอะไรกว่า
หยำดูส่วนเบาเลย
บ่อยากสั่งว่ากินผู้เดียวหั่นตั่ว มันผู้เดียวไปสิกินฮอดข่อยเด้ มันมีหมู่เว้า เห็นบ่กินหนู กินหนูกรอบอ่ะ
หืม
มันมีหมู่ซั่นดอกเพิ่นเพิ่นเหงา มันกินปิ้งปลาพี่น้อง ปลาดุก
หัวกระแสบเลยพี่น้อง
ข้ามหมามันตัว
อืม บังแล้ว
ตำใส่บักกอก แซ่บครับ กินแล้วก็แก้ก่อนเพียง
อืม
ไปก้นปู เลยเผาหยังไงปุ้ย หึ
เอาเสี่ยง ปลูกยา
เอานะมันเผา นั่นคือ มันเผาคนมาเผา อ่ะ
อืม
มาเผาเรื่องหน่อย มาแจกก่อนเสี่ยง ลูกพยาบาล มาแก้ก่อนเฟียงซอย ยำน้องวันศิลป์ แต่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
รถบ่มีน้ำมัน ดีมากกว่าหนู
มากินของน้ำผ่อนไหม มา มา กินบ่ กินบ่มา
โอ้ยลมมา
มากินเสร็จ
อืม
กินอยู่กินมา มา
อืม
เอาไผ่ไปน้องน้องวันศิลป์จะมากินข้าวน้ำ
สวัสดีครับน้องวัจินครับ
เอา โอ้ แห้งเลย
อ่ะกินดูกินกินกิน อย่ามา
กินไว้เบียก
ยังพอมาอีกอีพอ
เดี๋ยวคำนี้ก่อน
กินเลยลูกกินซะ
ปลาดุก
มึงกลางนี่แหละลูก นั่นเป็นบ้าหรอก คุณส่งผมเนี่ยพี่น้อง
ฝันโจรฟ้าอร่อยปิวเวอร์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 อยู่
ต้องผมขัดใจคู่
อืม
ขัดใจเมียพ่อม แต่มาถือใจเจ้าของ แม่นปะ
ครับ
มื้อนี้สิมาแกะก่อนเฟี้ยงมันบ่ครับ
ครับ
แกะให้ฟรีคือจังได
กลางครับ
โอ้ย
เป็นลูกก็ซอยพ่อซอยแม่ซั่น แต่ว่า
เอาก่อนพอแป้งกับก่อนอร่อย
ซุมื้อนี่ มื้อที่นั่นลูกล้างบ่ล่ะนี่
ต่างแล้ว
โอ้สวัสดีเด็กเรียนเนาะเมื่อมีแต่แต่ในปากกา
คุณก็แม่นบ่
หึ
คุณก็แม่น
เรื่องปะ
ถามหนักเลย
ไปหยัง
อันนั้นก็แม่น
ของลุงวันนะ
แม่น เอาซ้ำเฮ็ดได้ล่ะล่ะเอ้ย บ่ต้องซีเรียสแกไปนำ เล่นไปนำ เล่นด้วยตาเด้อ อยู่ต่ำกว่าหมู่ แซ่บบ่ลูก
ครับครับ
หิวข้าวแห้งอยากกินก๋วยเตี๋ยวพะนะ
รถก็บ่มีน้ำมัน เอ้ยบ่ได้กิน
ไม่ได้กินก็ออกมากินปิ้งปลาเนี่ยแซ่บคือกัน
ต้มเนาะ กินปลาต้องสับ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว แต่มันก็แซ่บอยู่
อยู่ข้างในกระล่มพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได
กินข้าวแล้วไปน้ำออก
ลูกในโอ่งนั่น น้ำก็เต็มอยู่
กินข้าวแล้วไปน้ำออก
อืม มันออกจากข้าวอยู่
กินแล้วเราก็แลนเบา
อืม
เออลุงเหรอมาแลนว่าล้มแห้งอ่ะ
อืม
เออแล้ว
ต้องน้ำมาแลนเบาแล้วครับ
ลมแห้งเหรอเด้ลุง ส่งขายรถลุงบ่ผ่านลุงว่ะ
อืม
ยางมาเลย
ยังเปล่า
ไปเด็กบอง ไปเด็กบอง ไปเด็กบอง
ไปเด็กบอง ไม่ได้เอามาเด้ลูก ไปเดี๋ยวพ่อหน่อยอ่ะ
ไป
ตามหาปลาแดกบอง
ในบ้าน ถามหาแก้วอ่อนปลาไหลแมงดา น้องมันสินมาครั้งมันถามหาปลาแดกบอง
อืม
แก้วปลาไหลแมงดาพอหน่อย ถ้าขนาดเด็กหน่อยก็ยังเหมือนว่าแซ่บว่ามักไหมพี่น้อง ลองไปซื้อไปหาไปกินเมืองเด้อพี่น้องนะ เพื่อสนใจกับ ทักเขามาเลย
โอ้ปิ้งปลากับตำถั่ว <coughs> เข้ากันมับเลยพี่น้องเลย
ก่อกันปานเลือ
อื้อหือ
เอาการปลาเลือ เอาทา
บอกให้งง
ผม
สุดยอดพี่น้อง
กินเลย
ปิ้งปลาแหมๆครับต้มตำถั่วเอ้
ยิ้มมากินเลย
ยผักเนี่ย เอาจังใดก็ขอขอบคุณกับคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพาพี่พี่น้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องมาเนี่ย เอามื้อนี้ไปก่อนครับมื้อหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขจะเก็บจะขายจะจนครับร่ำรวยสู้ขุดทุกคนครับสวัสดีครั
ไป
บ
สวัสดีจ้า
ครับ